สำรวจเส้นทัวร์เวียดนามกลาง สวัสดีครับ Let's go ชัวร์เรื่องเที่ยวเชี่ยวเรื่องทัวร์เห็นฉากข้างหลังแบบนี้ไม่ใช่ฝรั่งเศสนะครับ ที่นี่คือบานาฮิลส์เวียดนามกลาง ผมได้รับเชิญจากบริษัททัวร์น้ำดีให้มาสำรวจเส้นทางนี้ครับ ความจริงโปรแกรมทัวร์เวียดนามกลางเนี่ยมันก็ค่อนข้างมาตรฐานนะฮะ ก็คือบริษัทแต่ละบริษัทจัดออกมาก็จะไม่ค่อยหนีกันเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็น ดานังฮอยอันบานาฮิลนะฮะ มันจะต่างกันที่ได้พักหรือไม่พักบนบานาฮิลเท่านั้น ซึ่งโปรแกรมนี้ก็ได้พักบนบานาฮิลนะครับ สมัยก่อนจะมีเส้นทางที่ไปเว้ด้วยหลังๆ ก็ได้รับความนิยมน้อยลงนะฮะ ก็เลยจะมาเน้นที่ดานังกับฮอยอันมากกว่า โปรแกรมนี้ก็ยังมีขายอยู่นะครับ เป็นโปรแกรมแบบ basic ของเขานะฮะเขาจะมีแบบแหวกแนวด้วยนะฮะ แต่อันนี้คือแบบพื้นๆนะฮะ ก็จะเป็น 4 วัน 3 คืน บินเวียดเจ็ตนะครับราคาเริ่มต้นก็ 12990 นะฮะ แต่ว่า period ที่ผมมาเนี่ย3-6 เมษายน ซึ่งเป็นวันหยุดเนี่ยก็จะเป็น 16990 เรามาดูกันครับว่าโปรแกรมนี้เขาพาไปไหนบ้าง แล้วก็คุ้มแค่ไหน โปรแกรมเวียดนามกลางนี้นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ตี 5โอ้โห คือเช้ามากนะครับ เพราะว่า flight เนี่ยเวียดเจ็ต8โมง10นะครับ เข้านัดที่สนามบินตี 5พอไปถึงเช็คอินเรียบร้อยเดินทางมาถึงดานังก็9โมงครึ่งนะฮะ จุดหมายแรกก็คือพาไปที่ เอเ c พาร์คนะครับ ไปถ่ายรูปสัก 20 นาที เสร็จแล้วก็จะพาไปทานมื้อเที่ยงนะครับ ซึ่งในโปรแกรมเนี่ยบอกแค่ว่าทานแหนมเนืองนะฮะ แต่แบบว่า เฮ้ย ร้านมิชลิน อร่อยมากนะครับ แล้วก็คนนั่งรอคิวนี่เต็มเลย แสดงว่าเป็นร้านดังมาก งงนะฮะ ถ้าเป็นบริษัทอื่นเนี่ย จัดขนาดนี้ต้องโม้แหลกแล้วนะครับ อันนี้คือ แบบไม่โม้เลยอ่ะ คือเรางงว่า โอ้โห นี่ได้ขนาดนี้เลยเหรอนะฮะ แล้วนอกจากอร่อยเนี่ยเรายังได้เห็นวิธีการทานอาหารที่แบบเออนี่มันเวียดนามทานแบบนี้นะอย่างแหนมเนืองใช่ไหมฮะของเราหั่นมาเป็นชิ้นๆ อันนี้เข้ามาเป็นไม้นะฮะแล้วก็ม้วนเข้าไปแล้วก็รูดเอานะฮะซึ่งก็แบบเออเฮ้ยเออไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนนะฮะดีเลย หลังจากทานมื้อเที่ยงแล้วเขาก็ให้ไปที่ตลาดฮานนะครับ ซึ่งมันอยู่ติดกัน ทีนี้ มันจะมีคาเฟ่นะฮะที่เขาแนะนำสำหรับคนที่ไม่ชอบช้อปปิ้งอ่ะด้านหนึ่งก็เป็นจอยคาเฟ่อีกด้านหนึ่งก็เป็นคงนะฮะ CONG ผมก็เลือกไปที่คงนะฮะก็เฮ้ยร้านนี้ดังนะฮะคือแบบก็จะเป็นที่นั่งหน้าร้านอ่ะหันหน้าออกถนน ซึ่งเป็นแนวที่แบบฝรั่งชอบใช่ไหมฮะก็ถ้ามีคนลุกปั๊บมีคนนั่งต่อเลยอ่ะคือแบบเฮ้ยร้านนี้ดังนะฮะผมก็ชิมกาแฟ มะพร้าวนะฮะมันก็จะเป็นข้นๆออกกะทิอ่ะเฮ้ยอร่อยนะฮะแก้วหนึ่งก็ตีซะว่า100 บาทนะครับร้านดัง อร่อยทำเลดี ราคานี้ถือว่าโอเคนะฮะสำหรับมาตรฐานบ้านเราไม่ได้ถือว่าแพง พอช้อปปิ้งเสร็จก็ขึ้นมาบานาฮิลนะครับเพราะโปรแกรมนี้ได้นอนที่บานาฮิล1คืน มาถึงก็ตีประมาณบ่าย 3กว่านะครับ แต่ว่าหมอกมันลงเยอะทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็ไกด์เขาก็พาเดินนะฮะคือวิธีการไปกระเช้าเพื่อลงไปที่สะพานมืออันนี้คือไฮไลท์ที่ทุกคนอยากไปใช่ไหมครับเขาก็พาเดินหลังจากนั้นก็อิสระละนัดอีกทีมื้อเย็นนะฮะมื้อเย็นก็คือนัด5:30นั่งยาวไปเรื่อยๆนะครับ เรายังไม่ทันหิวจากมื้อเที่ยงเลย พอมาเจอมื้อเย็นโอ้โหบุฟเฟ่แบบนานาชาติแบบเยอะมากนะฮะแล้วก็ เมนูดีด้วย และที่สำคัญคือคนชอบชีสนี่แบบ กรี๊ดไปเลยนะฮะเพราะว่าไม่เสียชื่อโรงแรมระดับของฝรั่งเศสนะฮะคือชีสมันไม่ได้ถึงกับเยอะมากแต่ว่าดีอร่อยนะฮะก็กินกันจุใจเลยนะครับ หลังจากมื้อเย็นเราก็ไปเดินถ่ายรูปตอนกลางคืนนะฮะซึ่งหมอกก็ยังเยอะอยู่นะฮะแต่ว่า จริงๆมันก็สวยนะครับ คือถ้าฟ้าใสก็สวยแบบหนึ่งพอหมอกเยอะเนี่ยมันดูแบบได้อารมณ์มันแปลกเหมือนดูหนัง แนวอัศวินนะฮะสู้รบแล้วก็มีหมอกๆเนี่ยแล้วก็แบบโรแมนติกด้วยนะฮะโอ้โหผมว่าคนเรามาที่นี่ต้องเจอบรรยากาศ 2 แบบนะครับเสร็จแล้วก็นอนเช้าวันที่ 2 ก็อิสระนะครับ แค่ทานมื้อเช้าก็ใครสะดวกกี่โมงก็ไปนะฮะแต่ว่าคนที่มานอนถึงนี่เนี่ยย่อมไม่พลาดที่จะต้องลงไปถ่ายรูปก่อนที่สะพานมือ เพราะว่าเราจับได้ไปตอนที่คนมันยังไม่เยอะนะฮะเขาเปิดตั้งแต่ 6:30นะฮะกระเช้าก็ลงนะครับก็ไปถ่ายรูปนะซึ่งจริงๆมันก็เริ่มมีคนแล้วล่ะแต่ว่ามันไม่เยอะเท่ากับคนที่ ตอน day trip มานะครับถ่ายรูปสะพานมือแล้วก็สวนฝรั่งเศสนะฮะชาดังดามูถ้าอ่านไม่ผิดนะฮะแล้วก็ รูปพระนะฮะเสร็จแล้วก็ เดิน ถ่ายรูปรอบๆเล่นเครื่องเล่นนะฮะพอสายๆเนี่ยไกด์ให้เช็คเอาท์ 10 โมง 10 โมงครึ่งนะฮะพอเราคืนกุญแจเสร็จไกด์ก็จะพาไปดูนะฮะที่ใหม่คราวนี้เป็นดูหนังละเป็นแบบ4มิติกับ5มิตินะฮะโอ้อันนี้สนุกมากเลยนะครับก็ดีนะถ้าเราไม่มีไกด์เนี่ยเราอาจจะหาที่ไปไม่ถูกนะพอมีไกด์เราก็ไม่ต้องคอยถามนะฮะก็คือเดินเดินเดินตามเข้าไปนะฮะแล้วก็ดูหนังเสร็จทีนี้ก็อิสระละโปรแกรมนี้นะครับมื้อเที่ยงวันที่2เนี่ยอิสระเราก็ทานบนบานาฮิลนี่แหละนะครับก็เลือกดูตามใจชอบมีอาหารหลายชาติมากเลย อาหารไทยก็มีแต่เห็นไกด์บอกว่ารสชาติก็ไม่ค่อยไทยเท่าไหร่นะฮะลองเลือกดูนะครับแล้วก็นัดอีกที บ่าย3 โมงนะครับนี่ผมก็กำลังรออยู่ใกล้บ่าย 3ละแล้วเดี๋ยวลงไปข้างล่างแล้วค่อยมาอัปเดตต่อครับ หลังลงมาจากบานาฮิลส์นะครับก็เข้าไปในดานังจุดแรกก็คือแวะไปเขาเรียกว่า Seven Wonders นะครับนั่นก็คือแบบสร้างพวกสิ่งมหัศจรรย์ของโลกแบบเล็กๆ ปลอมๆ ขึ้นมาหอไอเฟลพีระมิด อะไรพวกนี้ผสมกับแลนด์มาร์คที่เป็นของเวียดนามด้วยก็โอเคขำๆนะฮะก็ ให้เวลา 15 นาทีโอเค ถือว่าเป็นน้ำจิ้มนะฮะแล้วหลังจากนั้นก็ไปวัดลินอึงนะฮะก็คือไปไหว้เจ้าแม่กวนอิม ซึ่งเวลาตอนนั้นก็ประมาณสัก 5 โมงเย็นแสงกำลังดีเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่สะพานมังกร เสร็จแล้วก็ไปทานข้าวเย็น แล้วก็เช็คอินที่โรงแรมนะฮะ โรงแรมก็ระดับ 4 ดาวก็ใช้ได้นะฮะ อยู่ใกล้แม่น้ำด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็เป็นวันที่ 3 นะฮะ วันที่ 3 นี่ก็คือเป็นวันเน้นเข้าร้านละ คือมีร้านเยื่อไผ่ ร้านกาแฟ แล้วก็ร้านแกะสลักหินอ่อนนะฮะ ซึ่งอันที่ 3 เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องฟังก็ได้นะครับ ส่วน 2 อันแรกเราก็ฟังเข้าไปนะฮะที่ละประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะ ซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้ แต่คนส่วนใหญ่ก็ซื้อนะฮะร้านเยื่อไผ่เพราะว่าของดูน่าสนใจนะครับ
ความจริงตอนเช้าโปรแกรมมีพาไปเที่ยวคาเฟ่ด้วยนะครับ ชื่อมารีนาเป็นคาเฟ่ริมทะเลบรรยากาศคล้ายเกาะมิโคโนสประเทศกรีซดังมากนะครับ สาวๆถ่ายรูปเพียบ
แล้วก็ไปทานข้าวนะฮะ ช่วงบ่ายก็คือฮอยอันนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ที่ฮอยอันแล้วตรงทางเข้าเมืองเก่า มีเวลาเดินสัก 2 ชั่วโมง พอ 2 ชั่วโมงเสร็จเราก็จะไปล่องเรือกระด้งต่อนะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่าจัดเรือกระด้งไว้สุดท้ายเพราะว่าจะได้ไม่ร้อนมากนะฮะ ก็โอเค ก็ถือว่า วางแผนได้ดีนะครับ เอาละตอนนี้ผมก็กำลังจะไปที่เรือกระด้ง จากฮอยอันเราไปล่องเรือกระด้งนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็เป็นเวลาประมาณ5 โมงเย็น อากาศดีสบายๆนะครับ ผมเคยไปตอนประมาณ บ่ายๆอ่ะก็ร้อนอย่างที่เขาว่านะฮะไกด์บอกว่าเหมือนเป็ดย่างนะครับ อันนี้ก็คือว่าเราก็ได้ล่องเรือแบบชิลๆมากๆนะฮะยกเว้นตอนที่มีเปิดเพลงดังๆ แล้วก็เต้นอันนั้นก็โอเคอีกแบบหนึ่ง ล่องเรือเสร็จเราก็ไปทานอาหารเย็นที่ไม่ไกลจากนั้นเท่าไหร่นะครับ นั่งรถ 15 นาที พอทานเสร็จก็เข้าโรงแรมเช็คอินนะฮะ โปรแกรมเที่ยวก็คือจบ แค่นี้นะครับ วันที่ 4 ก็แค่ตื่นเช้าทานอาหารเช้า แล้วก็เช็คเอาท์ไปสนามบินเลย ทีนี้ ความรู้สึกนะฮะสรุปเกี่ยวกับโปรแกรมนี้เนี่ย ในแง่ราคามันก็กลางๆฮะมันไม่ใช่ทัวร์ถูกสุด แต่ว่ามันก็ไม่ได้ถือว่าแพงมากนะฮะมันอยู่ที่ว่าคุ้มหรือเปล่านะครับ ในแง่โรงแรม แน่นอนที่พักบนบานาฮิลเนี่ยก็ต้องถือว่า ดีมากนะครับ คือจริงๆ มันไม่มีchoice อื่นนะฮะ ถ้าจะนอนบานาฮิลก็มีแค่ที่เดียว ซึ่งมันก็เป็นโรงแรมที่ดี4ดาวแบรนด์ฝรั่งเศสนะฮะ และการได้ใช้เวลาบนบานาฮิลเนี่ยถือว่า โดยเฉพาะช่วงเย็นๆ กับเช้าๆเนี่ยที่นักท่องเที่ยวขาจรแบบ day trip ยังไม่มาเนี่ย มันเราก็ได้ดื่มด่ำนะฮะ คนไม่มากถ่ายรูปสบาย แดดสวยๆนะฮะ ก็เป็นความได้เปรียบ ส่วนโรงแรมที่ดานัง ซึ่งก็คือที่นี่นะฮะโกพลาซ่าระดับ 4 ดาวอยู่ใกล้แม่น้ำนะครับ เราจะเห็นสะพาน แขวนนะฮะ แล้วก็มองเห็น สะพานมังกรแบบระยะไกลหน่อยเนี่ยผมก็มองเห็นจากหน้าต่างเนี่ยก็ถือว่าทำเลใช้ได้นะฮะ คือจะดีกว่านี้ก็ต้องใกล้ๆสะพานมากกว่านี้ แต่ว่าโอเคก็ถือว่า ราคานี้ได้ที่นี่ก็ โอเคอยู่ อาหารเช้า ดีประมาณหนึ่งนะฮะแบบมาตรฐานมันมีพิเศษตรงที่ว่ามี ข้าวเหนียวฟักข้าวอันนี้คือ ผมก็เพิ่งรู้จักฟักข้าวนะฮะว่าเอ้ยมันเป็นของดีมีประโยชน์นะฮะและที่นี่เขาก็ใช้เหมือนกับว่าเอาน้ำมันสกัดมาคลุกกับข้าวเหนียวก็เป็นเมนูแปลกที่แบบเอ้ยผมก็ไม่เคยทานที่อื่นมาก่อนนะฮะแล้วเขาก็บรรยายว่าสรรพคุณดีมากก็ถือว่าได้เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่ได้ลองจากการพักโรงแรมนี้ แต่ สิ่งที่โรงแรมนี้ไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ก็คือเสียงจะดังเข้ามานะฮะเสียงรถเนี่ยตรงหน้าต่างนี้ก็ได้ยินนะฮะไม่ถึงกับดังมากแต่ได้ยิน แล้วก็เสียงคนคุยกันนะฮะข้างนอกหรือแม้กระทั่งห้องใกล้ๆเนี่ย ก็ได้ยินนะครับเพราะฉะนั้น ไม่เหมาะกับคนที่นอนยากและไม่เหมาะกับคู่รักแบบข้าวใหม่ปลามันนะฮะโอเคโรงแรมผมถือว่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็ถือว่าดีนะฮะ พอใจ เรื่องการจัดเวลาของโปรแกรม ผมชอบตรงที่ว่าเขาให้เวลาบนบานาฮิลเยอะซึ่งเราก็รู้ว่าคนที่มาส่วนมากก็อยากจะเที่ยวบานาฮิล แล้วเขาก็จัดเรื่องเกี่ยวกับกี่โมงไปไหนได้ถือว่าเขาใส่ใจตรงนี้นะฮะคือดีไม่ดีชอบไม่ชอบอันนี้แล้วแต่ละแต่ว่าเขาใส่ใจเพราะว่า เลือกลงจากบานาฮิลบ่ายสามมีข้อดีคือได้เที่ยวบานาฮิลเยอะหลังจากนั้นเนี่ยก็คือที่ว่าไป ถ่ายรูปแบบฆ่าเวลานิดๆหน่อยๆเพื่อไฮไลท์ถ่ายสะพานมังกรตอนเปิดไฟ ใช่ไหมฮะถ้าเราไม่ได้เห็นตอนเปิดไฟมันความสวยมันก็ต่างกันนะอันนี้ก็ถือว่าเขาก็คำนวณมาแล้วว่าเฮ้ยแบบนี้ดีซึ่งผมก็ชอบนะครับล่องเรือกระด้งตอนเย็นๆก็ดีครับแต่จริงๆคือเราก็เลือกระหว่างเดินฮอยอัน เย็นๆกับล่องเรือเย็นชอบแบบไหนนะฮะอันนี้ผมว่าแล้วแต่คนละแต่ส่วนตัวผมคิดว่า ร้อนที่ฮอยอัน มันก็ดีอย่างเพราะว่าไปฮอยอันแล้วผมชอบดื่มกาแฟ นะฮะถ้าไปดื่มตอน5 โมงเย็นนี่คงมีปัญหาเรื่องนอนแน่แต่ว่าพอมาดื่มสัก บ่ายสาม มันก็โอเคนั่งคาเฟ่มันก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะฮะแล้วก็พอ เราหายร้อนแล้วก็ออกไปเดินผมว่ามันก็ flexible ดีนะครับในขณะที่ล่องเรือกระด้งตอน5 โมงเย็นนี่มันดีกว่าจริงๆนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเขาคิดมาดีแล้วเรื่องเที่ยวบิน ก็ ขาเข้ามาเนี่ย เช้ามากก็อันนี้ก็ถือว่าทำให้เพลียหน่อยนะครับ แต่ข้อดีคือพอเรามาถึง แค่9 โมงครึ่งเราทานข้าวเที่ยงแล้วเราเที่ยวแบบ เวลาเที่ยวมันเยอะไงมันก็คุ้มตรงนี้ใช่ไหมครับส่วนขากลับเมืองไทยเนี่ย เราก็อาจจะมองว่าเอ้ยมันไม่คุ้มเลยเพราะวันสุดท้ายไม่ได้เที่ยวนะฮะตื่นมาก็ไปสนามบิน แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะครับคือทุกเหรียญมี2ด้านใช่ไหมครับ คนเราเวลาจะกลับอ่ะใจมันอยู่ที่บ้าน <laughs> บางทีเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากกลับบ้านละ ได้ถึงบ้านเร็วก็ดีใช่ไหมครับและอีกแง่หนึ่งก็คือพอ flight มันถึงประมาณเที่ยงครึ่งบ่ายโมงอะไรอย่างเงี้ยคนที่ต้องกลับต่อเครื่องกลับต่างจังหวัดก็ สามารถต่อได้โดยที่ไม่ต้องนอนค้างคืนที่กรุงเทพก่อนนะฮะก็มีข้อดีเหมือนกันนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ว่าเรา เป็นการเที่ยวเป็นแบบไหนนะครับ เรื่องอาหารอันนี้ก็คือถ้าเราไม่นับมื้อเช้าที่อยู่ในโรงแรมอยู่แล้วเนี่ยทัวร์นี้ก็รวมอยู่5มื้อนะครับก็วันแรกเที่ยงเย็นวันที่2เที่ยงอิสระนะฮะก็เย็นแล้ววันที่3ก็คือเที่ยงเย็นนะครับวันที่4ก็คือมื้อเช้าโรงแรมแล้วกลับ ใน5มื้อเนี่ยผมให้นะครับดีมาก2ดีแบบใช้ได้2แล้วก็ต่ำกว่า มาตรฐานหรือต่ำกว่าค่าเฉลี่ย1นะฮะไอ้ที่ต่ำเพราะอะไรความจริงมันอาจจะมีทั้ง เรื่องของอารมณ์คนมาเกี่ยวข้องด้วย ปัจจัยที่1นะฮะก็คือ1โอเครสชาติอ่ะไม่ค่อยถูกปากคนไทยละเพราะว่าถามทั้งโต๊ะเนี่ยก็ลงความเห็นไปในทางเดียวกัน แต่มันไม่ใช่ร้านไม่ดีนะครับเพราะว่ามองดูเฮ้ยคนเยอะนะแล้วก็ คนเวียดนามมาทานก็เยอะอ่ะก็แสดงว่ามันเป็นร้านที่ดังระดับหนึ่ง แต่เผอิญรสชาติของร้านนี้อาจจะไม่เข้ากับลิ้นคนไทย2ก็คือปัจจัยที่2นะฮะก็คือ เรามาถึงโอเคเป็นธรรมเนียมของทัวร์นะฮะก็คืออาหารวางเต็มโต๊ะอ่ะ พอรสชาติหนึ่งไม่ค่อยได้อะพอมันไม่ร้อนอ่ะมันเย็นชืดๆมันก็แย่ลงไปอีกใช่ไหมซึ่งเทียบกับร้านเที่ยงเมื่อวานนี้เนี่ยวันที่3เนี่ย มันจะมีหม้อไฟปลาหม้อไฟอ่ะซึ่งมันรักษาความร้อนได้และอาหารบางอย่างก็ทยอยมาคือเรานั่งแล้วอาหารบางอย่างค่อยมาเอ้ยมันแบบได้ความ fresh กว่าก็ได้เปรียบใช่ไหมฮะและอีกปัจจัยที่3ของไอ้ร้านที่เรียกว่าต่ำกว่าเกณฑ์หน่อยเนี่ย คือเราเพิ่งลงมาจากสวรรค์นะครับเราเจอวันแรกมิชลินเจอบุฟเฟ่ที่บานาฮิลซึ่งแบบโอ้โหโคตรดีเลยอะไรเงี้ยแล้วก็มาเจออันนี้มันก็เลยกลายเป็นว่า กราฟมันตก แต่พอวันที่3ปั๊บเฮ้ยอาหารดีทั้ง2มื้อนะฮะเนี่ยมันก็เป็นเหตุผลเพราะฉะนั้นโดยเฉลี่ยแล้วผมว่าพลาดไป1แต่ว่า ดี2ดีมากอีก2ก็ถือว่าเฮ้ยเกินความคาดหวังนะฮะค่าเฉลี่ยเกิน เรื่องหัวหน้าทัวร์และไกด์ หัวหน้าทัวร์ ผู้ชายคนไทยเนี่ย คือจริงๆแกก็โอเคนะฮะก็คือดูแลทุกอย่างได้อย่างราบรื่นนะครับแต่ว่าแกไม่ใช่คนที่มุกเยอะหรือว่า ฉอเลาะเจาะแจ๊ะนะฮะเป็น น่าจะชายแท้นะผมว่า ก็ผู้ชายเรียบร้อยอ่ะเขาก็โอเคอ่ะก็คือทุกอย่างดีใช่ไหมฮะแต่ว่าไม่ถึงกับมีอะไรที่แบบ เฮฮาในขณะที่ไกด์ท้องถิ่นผู้หญิงเนี่ยชื่อหนูนาเนี่ย มุกเยอะ เล่าเรื่องเก่งเล่าเรื่องซีเรียสก็แบบเฮ้ยได้ข้อมูลได้ความรู้ดี แต่ขายของเก่งมากนะฮะคือบนรถนี่ขายของนี่โอ้โหคือ เสร็จทุกรายนะฮะผมเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยซื้อหรอกแต่ก็เสร็จอยู่ดีนะ <laughs> ก็โดนจนได้อันนี้ก็ถือว่าฝีมือจริงๆนะครับ เรื่อง การเข้าร้านนะฮะ ที่ว่าเข้าไป3ร้าน อันนี้ผมก็ ตั้งใจฟังอย่างมากนะครับ และสุดท้ายก็ซื้อ อันนี้ผมว่ามันเป็น ถ้ามองในแง่ความรู้เราก็ได้ฟังอะไรเรื่องราวต่างๆเนี่ยก็ถือว่าดีนะฮะซื้อไม่ซื้อก็แล้วแต่เรานะฮะถ้าเรารู้สึกว่าดีสมัยเนี้ยเราเช็คราคาได้เลยนะครับพอ เขาบอกชิ้นนี้ราคาเท่านี้เรากดเข้า Shopee Lazada เทียบเลยนะฮะแล้วก็ตัดสินใจได้อะมันง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะที่เราจะแบบเคลิ้มแล้วก็เผลอซื้อไปแล้วก็มาเสียใจทีหลังก็ ส่วนเรื่องนี้มันก็ถือว่ามันเป็นข้อตกลงเพราะอยู่ในโปรแกรมอยู่แล้วนะฮะการเข้าร้าน ก็ไม่ได้ถือว่า ดีหรือไม่ดีนะฮะก็ใช้เวลาประมาณนึงแหละนะฮะช่วงกลางวันนะฮะยังไงอยู่ข้างนอกก็ร้อนนะฮะก็ถือว่าก็โอเคก็ผ่านมาได้นะฮะแล้วเราก็ได้ของติดไม้ติดมือที่เราพอใจ ก็ win-win นะไม่งั้นราคาก็สูงกว่านี้นะครับก็ทัวร์นี้จบเพียงเท่านี้นะครับใครสนใจ ทัวร์เวียดนามกลางนะฮะแล้วถ้ารู้สึกว่าที่พูดไปเนี่ยมันแบบเฮ้ยตอบโจทย์นะฮะคุ้มราคาก็ลองดูโปรแกรมของบริษัททัวร์น้ำดีนะครับขอบคุณบริษัททัวร์น้ำดีหรือ Winner Group ที่เชิญให้ผมมาทริปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ติดตามช่องของเราด้วยนะครับเราไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ